อยากเป็นวิศวกรหุ่นยนต์
เลยคิดว่าอยากจะเป็นนักสถาปนิกค่ะ
อาชีพในฝันของผมครับ ผมอยากทำงานในสายการพัฒนาวิดีโอเกมครับผม
Thailand's education system has improved considerably over the last three decades, yet there is still a large proportion of children, youth, and adults who are not capable of flourishing in the labor market and responding to the needs of the society.
ดูเหมือนว่า สถาบันการศึกษาจะผลิตคนมาไม่ตรงกับที่ภาคธุรกิจต้องการ ถามเอกชนอย่างเราอย่างกลุ่มเซ็นทรัลซึ่งมีการจ้างแรงงานเฉพาะในประเทศไทยที่เป็น full time เนี่ย หกหมื่น กว่าคนเนี่ย ถามว่าเราเราพอใจกับคุณภาพของแรงงานไหมก็ระดับหนึ่ง พอใจแต่ชอบใจไหมไม่ชอบ เพราะยังอีกไกล
Two-thirds of youth and adults can barely read and understand short texts to solve a simple problem, such as following medical instructions. Three-fourths of youth and adults have difficulty navigating the website to perform simple tasks, such as identifying the price of a monthly mobile phone plan on the website. Thailand is facing a significant skills crisis.
มันจะมี สาม มุมนะครับของทักษะพื้นฐานตรงนี้มุมหนึ่งก็คือเรื่องของ functional literacy ไม่ใช่การอ่านออกเขียนได้ทั่วไปนะครับแต่เป็นการอ่านออกเขียนได้เพื่อไปประกอบอาชีพ เพื่อป้องกันตัวเองไม่ให้ถูกหลอก เพื่อสามารถที่จะทำงานแล้วก็มีนายจ้างที่มั่นใจว่าเราสามารถที่จะใช้ทักษะการอ่านออกเขียนได้ในการประกอบอาชีพได้ประสบความสำเร็จจริงๆนั้นคือกลุ่มของทักษะชุดที่หนึ่งนะครับ ชุดที่สองคือเป็น digital skill คือโลกยุคนี้มันปฏิเสธไม่ได้แล้วครับเราตื่นเช้ามาจนถึงสิ้นวันเนี่ยเราต้องทำธุรกรรมต่างๆผ่านการใช้เครื่องมือที่เป็นดิจิทัลจำนวนมากเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนไทยที่เป็นกำลังแรงงานเนี่ยไม่สามารถเอาทักษะการอ่านออกเขียนได้มาผสมผสานกับทักษะทางด้านดิจิทัลไปประกอบอาชีพหรือได้เนี่ยก็จะเป็นกำลังคนที่จะถูกทดแทนโดยเทคโนโลยีหรือถูกแย่งงานโดยคนที่เขามีทักษะเหล่านี้ได้งั้นอันนี้เป็นทักษะที่ที่สำคัญจริงๆนะครับในมุมที่สองอันที่สามก็คือเรื่องของ socioemotional skill หรือ เอส อี แอล นะครับแล้วเราก็เห็นอยู่ครับว่าตลาดแรงงานในประเทศไทยแล้วก็ในหลายๆประเทศเนี่ยมองหากำลังคนที่ไม่ได้เก่งแต่งานอย่างเดียวแต่เก่งในการทำงานร่วมกับผู้อื่น
Improving foundational skills of youth and adults is associated with up to twenty percent higher G D P only during two thousand twenty-two. And such benefits will likely continue in subsequent years.
ถ้าเกิดเราสามารถเอาโอกาสที่เกิดขึ้นจากการเข้าใจในโจทย์ตรงนี้เนี่ยมาทำนโยบายให้เกิดผลที่ดีขึ้นได้ แล้วถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะใช้ข้อมูลจากตรงนี้ได้เนี่ยประเทศไทยจะมีโอกาสอีกมากเลยครับในการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนได้ต่อไป เพราะไม่มีการเติบโตอะไรที่ยั่งยืนไม่มากไปมากกว่าการเติบโตจากการพัฒนาคนและทุนมนุษย์ครับ
Our report presents many different suggestions to promote reforms. There is emerging evidence from around the world that points to good practices, innovative approaches to foster foundational literacy, digital skills, and socioemotional skills. We visited a T V E T college in Bangkok, and I was very impressed to see how mindful the school leadership was in terms of addressing the skill needs of, of students.
เราก็มีโปรแกรมที่ร่วมกับโครงการกองทุนเสมอภาคนะครับ ซึ่งเราก็ทำใน สาม หลักสูตรด้วยกัน ก็คือหลักสูตรยานยนต์สมัยใหม่นะครับ อี วี ในหลักสูตร Computer Graphics แล้วก็หลักสูตร Mechatronics นะครับ ซึ่ง สาม หลักสูตรนี้ใช้ระบบ Outcome Based Learning นะครับ
I was also very impressed with the private sector engagement in the T V E T programs in some of these schools.
ในแต่ละภูมิภาคของเราในประเทศไทยเนี่ยเราก็จะมี learning center เพราะฉะนั้นเราก็จะดูแลเด็กตั้งแต่ปฐมวัยจนไปถึงในระดับอาชีวศึกษา อันนี้เราพยายามที่จะให้ทำครบลูปตรงนี้เพื่อดูแลกันตั้งแต่ต้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทุนการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพัฒนา soft skill hard skill ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาในเรื่องของการได้มีอาชีพ เพื่อว่าให้เขาจบมาเนี่ยเขาจะได้ไปหางานได้ง่ายๆ เพราะว่าเขามีความรู้ความสามารถติดตัวไปอยู่แล้ว
Policymakers can play a critical role in securing enough budget as well as setting frameworks and standards to guide teachers and students in fostering foundational skills.
เราไม่สามารถปล่อยให้คนแม้แต่คนเดียวสูญเสียโอกาสในการพัฒนาทุนมนุษย์สุดความสามารถของเขาได้อีกต่อไป รายงานฉบับนี้ก็ไฮไลท์เรื่องนี้เอาไว้ด้วย ก็หวังว่าทุกคนที่ได้เห็นได้ยินได้ฟังข้อค้นพบจากรายงานฉบับนี้ช่วยกันนำไปใช้ไม่ว่าจะนำไปใช้ในฝั่งภาครัฐ เอกชนหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มันจึงจะเป็นประโยชน์สูงสุดของประเทศจริงๆครับ